เดี๋ยวผมจะมาแนะนำนะครับกลุ่มสินค้ากลุ่มพวกฟิลเตอร์เครื่องซักผ้านะครับผมมีหลากหลายรุ่นหลากหลายยี่ห้อนะครับไม่ว่าจะเป็นพานานะครับ Toshiba LG Samsung นะครับผมอย่างเช่นตัวนี้นะครับก็จะมีในเรื่องของตัว พานานะครับผมนี่ครับ แบบ สั้นและก็ยาวนี่นะครับผม มีหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นหนึ่งถังแล้วก็สองถังรวมไปทั้งนี่ครับ Samsung ครับผม Samsung เนี่ยฮะ Samsung แบบสั้นกับแบบยาวหรือว่าแบบเล็กกับแบบใหญ่นะครับแล้วก็นี่ฮะสามารถจริงๆแล้วถอดล้างได้ด้วยนะครับกลุ่มพวกนี้นะฮะ ถอดล้างได้ด้วยครับนี่อย่างนี้เลยฮะนี่ถอดออก นะครับ นี่นะครับ Samsung นะครับผม Samsung นะครับแบบ สั้นแบบยาวนะครับแล้วก็แบบสองถังนะครับมี LG เนี่ยครับตัวนี้สินค้าเยอะด้วยนะครับ LG เนี่ยฮะ LG แบบเป็นถุงนะครับแล้วก็แบบเป็นถ้วยสำหรับ กดเปลี่ยนทั้งชุดอย่างเงี้ยฮะก็กดตรงเนี้ยเปลี่ยนได้เลยนะครับเนี่ยสามารถถอดออกได้ด้วยนะครับชุดเนี้ยถอดออกมาด้วยแล้วก็มีแบบที่เป็นนี่ด้วยครับเป็นแบบทั้งเซ็ตแบบยาวแบบนี้นะครับผมต้องดูว่าของเราเป็นรุ่นไหนนะครับก็สามารถเลือกเลือกซื้อแล้วก็เลือกดูสินค้าให้ตรงนะครับผมมีหลากหลายรุ่นหลากหลายยี่ห้อมากๆครับสำหรับกลุ่มกรองเครื่องผ้าไม่ว่าจะเป็นแบบ อัตโนมัตินะครับแล้วก็เป็นแบบสองถังนะครับทางเราก็มีสินค้าให้เลือกดูเลือกชมครับผม